สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดรีทวิตเตอร์นะฮะอ่ะสำหรับคนที่อ่ะต้องการที่จะให้การมองเห็นของโพสต์ Twitter นั้นอ่ะมีการมองเห็นที่อ่ะเยอะขึ้นนะ ก็สามารถทำตามผมได้เลยนะอ่ะให้คุณผู้ชมนะเข้ามาในลิงก์นี้นะฮะอ่ะผมได้วางลิงก์นี้นะไว้ข้างล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์เลยนะอ่ะก็จะเป็นลิงก์อ่ะของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม นะอ่ะก็เข้ามาเลยนะเข้าสู่เว็บไซต์นะ พอเข้าไปแล้วนะเขาจะเรานับลงชื่อเข้าใช้นะตรงนี้คนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับครับที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้นะอ่ะตรงนี้เขาจะเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอ่ะแล้วก็อีเมลนะสองข้อมูลนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะอาจจะใส่ข้อมูลมั่วๆมาก็ได้นะอ่ะตรงนี้ต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านไว้นะอ่าก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะฮะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะอ่าแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะฮะอ่าส่วนคนที่จะสมัครใช้ในงานด้วย Google ก็กดไปที่สมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ตัวนี้ได้เลยนะฮะพอต้องการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผู้ชมเอาชื่อผู้ใช้นะแล้วก็รหัสผ่านที่ทำการสมัครแล้วนะอ่ามาทำการลงชื่อเข้าใช้ด้านหน้าได้เลยนะอ่าส่วนคนที่จะอ่าสมัครใช้ด้วย Google นะก็ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตัวตรงนี้ได้เลยนะฮะกดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะอ่าต้องการลงชื่อเข้าใช้มาแล้ว หรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะอ่าก็ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้เลยนะอ่าเป็นทั้ง Facebook นะ Instagram นะ TikTok นะ YouTube นะ Telegram นะแล้วก็ Twitter นะแต่ละแพลตฟอร์มนะครับก็จะมีบริการต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายบริการเลยนะครับอ่ะตรงนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ Twitter นะผมก็เลือกไปที่ Twitter ตรงนี้นะจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้นะผมจะเลือกไปที่หมวดหมู่ถูกใจแอรีทวิตเตอร์ตรงนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะจากนั้นช่องบริการตรงนี้นะครับผมจะเลือกมานะผมจะเลือกไปที่รีทวิตเตอร์ตรงนี้นะหรือรีอ่าทวิตเอ็กตรงนี้นะก็เลือกไปเลยนะจากนั้นเขาจะมีคำอธิบายมาให้เราอ่านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหมายเหตุสำคัญอยู่ข้างล่างตรงนี้นะให้คุณผู้ชมอ่านให้ละเอียดเลยนะฮะอ่ะส่วนตัวนี้เขาจะเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะฮะผมก็จะไปเอาลิงก์มานะครับอ่ะก็จะไปเอาลิงก์มา copy เลยนะอ่ะจากนั้นก็ใส่ในช่องนี้นะอ่ะแล้วก็ใส่ปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปนะอ่ะผมต้องการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะอ่ะจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้คุณผู้ชมกดสั่งซื้อไปได้เลยนะอ่ะผลการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าระบบก็จะทำการยืนยันขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะอ่าครับที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะ อ่าหน้าประวัติการสั่งซื้อนะก็จะมีอ่า รหัสนะครับหรือว่า ไอ ดี ที่สั่งซื้อนะส่วนตรงนี้ก็เป็นบริการที่สั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะ ส่วนตรงนี้เป็นลิงก์นะที่ใส่เข้ามานะ อ่าส่วนตรงนี้จะเป็น สถานะบอกว่ารอดำเนินการอยู่นะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะ อ่าผมก็ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะอ่าแต่ลิงก์ตรงนี้ไม่ถูกต้องหรือไม่ อ่าไม่เป็นสาธารณะก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดรีทวิตเตอร์ได้นะตรงตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะฮะ อ่ะถ้าหากผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับ อ่ะนะครับที่เติมเงินตรงนี้นะ อ่ะการเติมเงินนะก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกเลยนะ อ่ะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินแนบสลิปนะครับอั่งเปา wallet นะคริปโตนะครับแล้วก็ Perfect Money นะ แต่ละช่องทางนะครับก็จะมีบริการหรือว่ามีคำแนะนำที่แตกต่างกันนะให้คุณผู้ชมทำตามคำแนะนำตรงนี้นะอ่าหรือว่าขั้นตอนการดำเนินการที่แตกต่างกันก็คุณผู้ชมก็ทำตามข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนทางขวามือนะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะฮะ ทำการเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณประวัติการเติมเงินก็จะมาขึ้นที่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะฮะ อ่าและถ้าคุณผู้ชมนำใช้เว็บไซต์ ผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะ ก็สามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ อ่าแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ระบบ iOS เลยนะฮะ อ่าและหากคุณผู้ชมนะต้องการที่จะแนะนำเพื่อนนะ หรือต้องการที่จะ อ่าแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้นะ ก็ให้เข้าที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะ อ่าแล้วคุณผู้ชมก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์กับ อ่าเพื่อนๆของของคุณผู้ชมนะ หรือใครก็ตามที่ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์นี้นะ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ชมไปด้วยเลยนะฮะ อ่าส่วนตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถอ่านให้เข้าใจได้เลยนะฮะ อ่าและถ้าคุณผู้ชมนะต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะ หรือมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็ให้เข้าที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ อ่าให้คลิกเข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้นะ อ่าก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะฮะ อ่าสามารถติดต่อแอดมินได้ให้แอดมินนั้นแก้ไขปัญหาของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดขึ้นมาดูนะว่ารี ยอดรีทวิตของเราขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่ะตอนนี้ยอดรีทวิตก็อยู่ที่สามสิบหกนะฮะ อ่ะตอนนี้ อ่ะก็ยังไม่ขึ้นคุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะ อ่ะตอนนี้ยอดรีทวิตก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้นะหรือต้องการที่จะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะ อ่ะสำหรับสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ